ลัคนาราศีสิงห์นะครับ ปีนี้จะตั้งตัวได้หรือไม่ อยากทราบว่าการเงินจะเป็นอย่างไรนะครับ ถามมาตอบไปสไตล์ซินแสหมิงนะครับ หนึ่งร้อยสิบหก ล้านวิว for YouTube เป็นคำถามที่หลากหลายนะครับ เข้ามาจากทุกๆช่องทาง ส่วนใหญ่ก็จะมาจากทาง YouTube ลัคนาราศีสิงห์เนี่ยยังไงปีนี้นะครับ ถ้าพื้นฐานดวงคุณไม่แย่เกินไปนะ ยังไงก็ต้องตั้งตัวได้ เหตุผลเพราะว่าอะไร เหตุผลเพราะว่า ดาวนะครับ ดาวหลักๆที่มันส่งผลดีเกี่ยวเรื่องหลักทรัพย์และฐานะเนี่ย มันเดินไปในทิศทางที่ดี ฉะนั้นเมื่อมันเดินไปทางที่ดีแล้วมันไม่มีเหตุผลใดเลยที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะตั้งตัวยากหรือติดขัดกว่าช่วงที่ผ่านมา มันมีแต่จะดีขึ้นดีขึ้น โดยเฉพาะเรื่องชื่อเสียง ฉะนั้นผมให้ความสำ สำคัญเกี่ยวกับเรื่องชื่อเสียงมากๆนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ คุณนะครับทำอะไรก็ตามนะครับในปี สองห้าหกหก ต่อ หกเจ็ด ตรงนี้ อะไรที่มันไปสัมพันธ์กับชื่อเสียง ธุรกิจอะไรที่ไปสัมพันธ์กับชื่อเสียงของคุณหรือแบรนด์ของคุณ คุณมีโอกาสจะทำให้มันสำเร็จต่อยอดเป็นกำไรกำไรได้อย่างชัดเจน นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกชาวลัคนาราศีสิงห์ที่สุด นะครับ คุณลองดูซิว่า ปัจจัยหรือมันนี่ของคุณเนี่ยมันเหมาะที่จะไปลงทุนในทิศทางใด เราก็ทำไอ้ที่มันเหมาะ อย่างนี้แหละครับ ถือว่าจะทำให้ชะตาชีวิตของคุณมีความก้าวหน้าขึ้น นี่จึงเป็นบทสรุปง่ายๆนะครับ กับถามมาตอบไปสไตล์ซินแสหมิงว่าลัคนาราศีสิงห์ ปี หกหก ต่อเข้า หกเจ็ด นะครับ จะตั้งตัวได้แสดงว่าคนที่ถามคำถามนี้มานะครับ น่าจะกำลังให้ความสนใจเกี่ยวเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวการตั้งตัวอยู่ ทีนี้ผมอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยมันเล็งลัคนาราศีสิงห์อยู่นะครับ ยังไงอย่าลืมทำงานเพลินจนดูแลคนรอบตัวคนรักน้อยลงนะครับนะครับ แล้วก็หาเวลาไปออกกำลังบ้าง สองอย่างนี้ก็สำคัญ แต่ถ้าเกิดถามถึงเรื่องของการสร้างตัวแล้ว ผมว่าปีนี้เป็นปีที่ดีแน่ๆสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร คอนโด ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้ง และ สิบสอง ลัคนาราศี ทางสำนักมังกรทองซินแสหมิงยังมีเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายให้กับท่านที่สนใจจำนวนมาก ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE Official ID at master ming หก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  ขอให้ทุกท่านสุขเฮงรวย คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จดังใจทุกประการ ขอบคุณครับ